นี่คือ ขนมไห้วพระจันทร์ ชุดแรกที่ได้รับในปีนี้นะครับ มาจากนี่ครับ ดูกล่องก่อนนะครับดูภาชนะบรรจุนะครับปีนี้ จะหรูหรากว่า ทุกๆปีและผมมีความรู้สึกว่าการแข่งขันในเรื่องการทำขนมไห้วพระจันทร์นี้ เข้มข้นขึ้น มาตลอดนะฮะ มาดูข้างในกันครับ นะฮะนี่หรูหราเลย หมูจงหมูจับนะฮะ นะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับนี่ครับ นี่ และปีนี้นี่จะพิเศษก็คือจะบรรจุเขาเรียกโลโก้ โลโก้ไม่ทราบจะเห็นไหมนะครับนี่นะฮะเป็นโลโก้ด้วย นะครับซึ่งเราเห็นแล้วล่ะ ตั้งแต่ 2-3 เดือนก่อนหน้านี้ที่เขาให้จองกันเนี่ยนะฮะเริ่มมี การประทับตาโลโก้ ของคนที่ให้ด้วย ชุดนี้ได้มาจาก ของ บางกอกแรนด์เขานะครับ หนึ่งในเทศกาล ไห้วพระจันทร์นะ โลโก้เขาจะเป็นเป็ดนะ เห็นครับเนี่ยอันนี้น่าจะ นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะครับ แกะมาแล้วครับ แกะออกมาเรียบร้อยนะครับตรงกลางนะครับคือโลโก้ของ บางกอกแรนด์เขานะครับ นี่คือ ขนมไห้วพระจันทร์ไส้ถั่วแดงฮะอันนี้เป็นไส้ถั่วแดง ทิ้งภาพให้ชมก่อนนะฮะนี่ โลโก้รู้สึก นี่นะฮะนี่คือโลโก้นี่ในส่วนนี้นะฮะ ไม่ค่อยคมไม่ค่อยชัดนะฮะ เป็นปีแรกครับของขนมไห้วพระจันทร์ปีนี้ที่เขาเริ่ม มาเหมือนกับสร้างโลโก้บนหน้าขนมหรือสร้าง คนต้องการใส่ชื่อใส่อะไรให้คนจำได้จดจำได้ ก็เป็นอีกหนึ่ง step ของ อุตสาหกรรมขนมไห้วพระจันทร์ครับก็ถือว่าไปอีกก้าวหนึ่งละ แกะมันเรียบร้อยผ่าแบ่ง เรียบร้อยนะครับ ดูครับนี่ฮะ มีทั้ง เกาลัดมีทั้งไข่เค็ม นะครับ นะครับเป็นอาหารเช้าที่ ทานไปจิบกับกาแฟไป ผมว่าลงตัวมากๆครับ ผมว่าความหวานกำลังดีนะ ใช้ได้ กาแฟร้อนๆนะฮะยามเช้าเคียงกับเนี่ยครับ ขนมไห้วพระจันทร์ ชิ้นแรกประจำปีนี้ครับ
กี่ปีดูครับ1875ก่อนผมเกิดอีกนะ
160 บาท มีราดหน้าด้วย
ร้านนี้ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดโอ้โห1875นี่ครับหน้าตาหมูหวานนะไม่มีที่ไหนไม่ต้องใส่ปูนะครับใส่แต่หมูหวานอย่างเดียวเลย สบายดีนะครับ
ครับสบายดีนะ
กิน
กินแล้วแต่เป็นหนุ่ม
กินตั้งแต่พี่เขาหนุ่มๆมา
เหลือรุ่นนี้แล้ว
โอ้โห
ตอนนี้เป็นคุณน้ำ
นี่ครับหมูหวานเป็นอย่างนี้ครับที่เดียวประเทศไทย
ที่เดียวไม่มีใคร
ไม่มีใครมีครับ กินได้อยู่งานกาชาดอ่ะเคยไปป่ะ
ไม่เหมือนใคร
ฮะเคยไปป่ะงานกาชาดอ่ะโอ้ เนี่ยจะกินทีต้องไปงานกาชาดนะได้กิน
ของจริงอยู่ด้านในครับ
นี่ ยังทำเองอยู่ป่ะครับบะหมี่ ทำเองนะทำเอง อร่อยตรงนี้แหละครับอร่อยตรงนี้แหละ นี่เป็ดตุ๋นอยู่นี่ครับเป็ดตุ๋นนี่ เขาตุ๋นจนเปื่อยเลย โน่นครับนี่ โอ้ โอ้ยน้ำชายังอร่อยเหมือนเดิมครับ ยังอร่อยเหมือนเดิม ชื่นใจ
ท่องกี่ครับ ถึงบ้านเรียบร้อย นะครับนี่ครับ เรื่องราวกว่า150 ปี นะครับให้ ปัญญาประดิษฐ์เขาช่วยค้นหาสรุปเรื่องราวให้ฟัง ร้านนี้กว่า150 ปีนะครับเริ่มต้นด้วยการขายเป็ดย่างอยู่ในเยาวราช ปัจจุบันนี้เข้ารุ่นที่4แล้วนะครับนะ ยอดนิยมที่ผมชอบรับทานเนี่ย จะไม่ค่อยเหมือนใครผมชอบนี่ครับปอเปี๊ยะสด ผมว่าปอเปี๊ยะสดของเขาอร่อยมาก นะฮะ นี่ ปอเปี๊ยะสดนะฮะ นะฮะปอเปี๊ยะสดครับปอเปี๊ยะสด นะฮะ แป้งนุ่ม เครื่อง ผมว่าสดมากใช้ได้กรุบกรอบ นะฮะ ชอบนะฮะเป็นจานเด็ดของผม ก็มีบะหมี่หมูหวาน นั่นก็อีกหนึ่งจานที่ผมชอบมากๆนะฮะ วันนี้สั่งมาด้วย บะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูหวานไม่ใส่ปู พอใส่ปูว่าถ้าปูไม่สดเนี่ยมีกลิ่นครับ กว่า150 ปีครับภัตตาคารท่องกี่ มาแล้วครับนี่คือจานเด็ดยอดนิยมตลอดกาลของผม ถ้าท่องกี่ผมต้องรับทาน อันนี้ครับจานนี้ บะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูหวาน นะครับ ถ้าเผื่อครบสูตรนี้ก็ต้องโรยปูด้วยผมไม่โรยนะฮะ <coughs> เพราะถ้าวันไหนปูไม่สดเนี่ยหรือเอากลับบ้านปูไม่สดนี่กลิ่นจะฟอง รับทานอย่างนี้แหละครับ จำได้ดีเลย ก่อนที่ยุค เขาเรียกฟู้ดคอร์ทจะรุ่งเรืองเนี่ย เวลาอยากรับทาน อาหารแบบ รวมศูนย์รวมอาหารนี่ต้องไปงานกาชาดนะ ไปงานกาชาดเนี่ย จำได้ดีเลยว่า คุณแม่จะพาไปรับทาน ไก่ของเบียร์สิงห์นะเขาเรียกไก่ย่าง8 อาทิตย์8 สัปดาห์ นะฮะ ร้านที่ขาดไม่ได้คือร้านนี้ครับ บะหมี่ท่องกี่นี่แหละครับ เขาทำเองบะหมี่นะฮะ วันนี้ก็สอบถามแล้วว่าความเข้าใจผมความจำผมถูกต้องไหม อาเจกที่ลวกบะหมี่วันนี้ที่ร้านเนี่ยคุยกัน แกอายุ75แล้ว ถามว่าทันงานกาชาดไหมแกบอกทันนะฮะ ก็เลย นี่แหละครับนี่คือจานเด็ดผม นะครับจะไม่ปรุงอะไรเลยนะครับสำหรับคำแรกจะคลุกอย่างเดียว คลุกให้เข้า กัน นะแนวออกไงแนวออกเหมือนกับ พะโล้ก็ไม่ใช่ต้มเค็มก็ไม่ใช่ แนวนี้แหละครับน้ำราดมันๆนะฮะหมู แทนที่จะ
ยกไม่ได้ก็จะอะไรมันมา
ออกเค็มนี่กลายเป็นออกหวานติดหวานนิดๆนะฮะนี่คือ บะหมี่ผมเรียกบะหมี่หมูหวานนะฮะวันนี้สั่งเป็นนี่ครับบะหมี่เกี๊ยว แห้งหมูหวาน ชิมเลยครับว่าเป็นยังไง อย่างทีเด็ดเหมือนเดิมไหมนะครับ ครับชิมครับ นี่ครับกลิ่นหมูฟุ้งขึ้นมาก่อนเลย นะครับ เค็ม และจบด้วยหวาน ทานไปสัก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอาเปรี้ยวมาตัดจะโรยพริกป่นหน่อย นะฮะ ก็ enjoy มากๆครับสำหรับ มื้อเที่ยงวันนี้ บะหมี่ หมูหวาน บะหมี่เกี๊ยวแห้งหมูหวานจากภัตตาคารท่องกี่ อายุกว่า150 ปีครับ ส่วนจานเด็ดจานนี้เป็นของผบ.สูงสุดฮะ บะหมี่ นี่เป็นอีกหนึ่งจานเด็ดฮะ บะหมี่ เป็ดตุ๋นเป็ดในส่วนสะโพกนะฮะ ท่องกี่ครับ ภัตตาคารท่องกี่บะหมี่ทำเอง ความอร่อยกว่า150 ปีครับ